นี่จะผัดเครื่องแกงนะครับ ปลาทอด
เบาแก๊สเราได้เครื่องไหม
เบาสุดแล้วเอาเครื่องแกงมัน
เชฟเฮาก็ทั้งกินทั้งอันนะครับพี่น้อง
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมัน
อ๋อราดกับปลานี่บ่
ครับ
อือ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 
อันนี้เป็นปลาทอดเครื่องปลาทอดเครื่องสูตรปักใต้ ไม่ใช่ปลาลาดพริกนะครับปลาทอดเครื่อง
ปลาผัดพริกแกง แล้วแต่ไผสิเอิ้น
น่ะปลาปลาพริกแกงก็ได้พี่เรียกเรียกแบบนั้นก็ได้
แต่ว่าถ้าใส่กะทิเข้าไปนี่เป็นซูชิเลยนี่
ซูชิเลย
อ่า
สูตรเดียวกันอันเดียวกัน
อืม เอาต่อ
นี่เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว โอเคก่อน อันนี้ ปรุงนัวไปก่อนนะครับ ช้อนครกใส่น้ำตาลก่อนนะครับ น้ำตาลใส่ลงไปเลยใส่ลงไปก่อน เพราะเครื่องเราจะมีความเค็มนิดหน่อย
อ๋อ พริกแกงมันใส่กะปิเนาะมันจะเข้ม
ครับ อันนี้ไม่ได้เลยต้อง น้ำตามอีกสักหน่อยนี่ยัง ยังไม่ได้ที่เลย นี่ต้องอย่างเงี้ยประมาณนี้
อืม
พอเดี๋ยวเราปรุงน้ำปรุงอะไรเสร็จเราก็ปลาลงคลุกคลุกคลุกเลย
อืม
แต่เราต้องชิมมันนี้ก่อนนะ ชิมน้ำแกงก่อน เพราะเราใส่น้ำตาลเยอะเพราะ เดี๋ยวเราต้อง ใส่น้ำปลาอีกหน่อยถ้าไม่ใส่น้ำปลา มันจะไม่มีความหอมนะครับ
เอาจัดไป
อันนี้หลังจากเรา ใส่น้ำปลาผงนัว น้ำตาลเข้าไปแล้วนะครับเรียบร้อยโอเค อร่อยครับอร่อยแน่นอน
พี่น้องครับที่เห็นภาพมันเป็นแนวนี้ กล้องมันแตกครับเลนส์มันแตกพี่น้อง มันได้ซ่อมอยู่สั่งอะไหล่อยู่ เอาใบมะกรูดใส่ลงไปครับ
ใบมะกรูด ตามหลังอีกครับ
ใบมะกรูด
ตามหลังอีก
อืม
โอเค นี่เราปิดไฟเลยนะครับผม
ปิดไฟเฮ้ยมันยังหุงอยู่เลยนี่ อ๋อปิดแก๊ส
ปั๊บปิดแก๊ส
นึกว่าปิดไฟ
คลุกเคล้าเลยครับคลุกเคล้าเลย
โอ้แบบนี้ก็ซัดอยู่
ฉะนั้นปลาเราจะไม่กรอบนะพี่น้อง
อืม
ก็ง่ายๆเหมือนชูดแบบเดียวกันเลยพี่ชูชี แต่นี่เออเป็นปลาทอดเครื่อง <coughs> ปลาคลุกเครื่อง
แล้วแล้วครับพี่น้อง เบิ่งให้ไทย แล้วแล้วครับมากินนำกันพี่น้องแล้ว โอเค